สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็น Trick Math อย่างง่ายๆในการพิสูจน์อสมการนะ log x น้อยกว่า x x น้อยกว่า e กำลัง x ทุกค่า x มากกว่า 0 นักเรียนชั้นม.ปลายนะสามารถอ้างได้ว่านะ y เท่ากับ e กำลัง x นะลักษณะกราฟจะเป็นเส้นสีเขียวตัวนี้นะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้นะมันก็เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1พอเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1มันก็ต้องมี inverse function y เท่ากับ log x ฐาน e เป็น inverse function ของ f(x) ความรู้นักเรียนม.4 นะกราฟของ inverse function ก็คือนะเส้นกราฟที่สะท้อนกับเส้นตรง y เท่ากับ x เส้นสีเขียวสะท้อนเส้นตรง y เท่ากับ x มาเป็นเส้นสีแดง อันนี้คือกราฟของ y เท่ากับ log x สังเกตดูว่านะทุกเส้นแนวดิ่งนะเส้นสีเขียวจะอยู่สูงกว่า เส้นสีดำจะอยู่สูงกว่านะทุกเส้นแนวดิ่งเลยเนี่ย ความหมายก็คือ e กำลัง x จะมีค่ามากกว่า x กำลัง 1 x กำลัง 1 จะมากกว่า log x เสมอ ทุกค่า x มากกว่า 0 นะเพราะฉะนั้นเราก็ได้สรุปได้เลยว่าอสมการ นะ log x น้อยกว่า x x น้อยกว่า e กำลัง x เป็นจริงทุกค่า x มากกว่า 0 นะ พบกับ Trick Math เล็กๆน้อยๆได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ